สวัสดีครับทริปนี้ผมขอพาขึ้นเหนือไปลุยสองจังหวัดเลยคือจังหวัดพะเยาและจังหวัดน่านครับเมืองแห่งขุนเขาและสายหมอกมีที่พักที่เที่ยวเด็ดๆเพียบเลยเป็นทริปแห่งความประทับใจของผมเลยครับลองไปดู vlog เที่ยวกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ เวลาเรานั่งเครื่องบินไปแล้วมองออกมาจากหน้าต่างเนี่ยเราจะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าช่วงที่เรามาเนี่ยนาข้าวเป็นสีอะไรและแน่นอนว่ามากับเที่ยวสุดตัวนะฮะไม่เหลืองก็น้ำตาลครับผมเห็นอยู่แค่นี้แหละทริปนี้ผมมากับมิ้นท์แล้วก็บลิงค์นะครับแล้วก็มาเจอญาติของบลิงค์ก็คือลุงนิดแล้วก็ลุงใหญ่ที่นี่เราจะไปเที่ยวกันหมดเลยครับการมีญาติอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยดีมากๆเลยนะครับขนาดลุงนิดแกเจ็บแขนเนี่ยแกก็ยังไปเที่ยวกับพวกเราเลยนะฮะพอเริ่มออกเดินทางนักท่องเที่ยวรุ่นเก่าเขาก็เปิด map เลยครับ map แบบ original ฮะ
โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวทริปนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่พะเยาแล้วก็น่านนะครับ อย่างละ สอง วันรวมเป็น สี่ วัน สาม คืนเลยนะครับ นี่ลงเครื่องมาตอนนี้ก็คือมากินข้าวกันก่อนนะ ใส่ช่วงใส่ชุดวันนี้มาแบบเตรียมหนาวเต็มที่นะครับ แขนยาวดูแบบเนี้ยเกาหลีเกาหลีไง แต่ว่า ดูทรงแล้วแบบใส่หมวกปุ๊บนะ เหมือนจะไปผสมปูนยังไงก็ไม่รู้เลย ตอนแรกนึกว่าจะเกาหลีเนี่ย
ที่พักแรกของเราอยู่ที่ภูลังกาคือ Magic Mountain Cafe จังหวัดพะเยาครับเป็นที่พักที่จองยากอันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะครับ
แล้วก็มาถึงที่ Magic Mountain แล้วนะครับ คือก็เป็นที่พักริมถนนตรงนี้เลยนะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากนะครับ แต่คือมาตอนเย็นๆไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆนะผมว่าตอนตอนเช้าน่ะมันคือไฮไลท์ของ Magic Mountain เลย และเป็นที่พักที่ คือ เปิดมาปุ๊บจองกันแบบแบบต้องมือไวมากถึงจะจองนี่คือ นี่เราก็มาที่นี่ได้คือจองมาประมาณเกือบครึ่งปีกว่าจะมาที่นี่ได้เป็นที่พักที่แบบฮอตฮิตของจังหวัดพะเยามากเลยครับ
Magic Mountain Cafe เนี่ยจะมีที่พักหลังเดียวครับ หลายคนอาจจะสับสนกับ Magic Mountain Camp ที่เป็นโดมๆ ส่วนของคาเฟ่เนี่ยคือเป็นบ้านไม้มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านในก็จะเป็นห้องเล็กๆเองนะครับ แต่ก็จัดวางของตกแต่งไว้เยอะมาก นอนได้ทั้งหมด สี่ คน มีเทียนหอมแล้วก็ของในนี้ฟรีหมดทุกอย่างเลยทั้งน้ำแล้วก็ขนมครับ และเขาก็ยังมี bubble ไว้ตีฟองแช่อ่างสบายๆ ถ่ายรูปสวยๆด้วย ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นระบบแก๊สนะครับ แล้วก็จะเล็กนิดนึงครับด้านล่างของที่พักเราก็จะเป็น Magic Mountain Camp ครับ เป็นที่พักรูปแบบโดม ซึ่งเราก็จะลงไปข้างล่างไม่ได้ และเขาเองก็จะขึ้นมาตรงที่พักเราไม่ได้เหมือนกัน ห้องพักของเราเนี่ยก็จะมีโซนทานข้าวด้วยนะครับ ตอนเย็นๆได้มองวิวไกลๆ พร้อมกับดินเนอร์ มื้อเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นหมูกระทะให้แบบเติมไม่อั้นด้วยนะครับ กินเท่าไหร่ก็ได้เลย โห บรรยากาศคือดีมากๆนะครับ ได้กินหมูกระทะร้อนๆ กับอากาศเย็นๆ นอนแต่หัวค่ำ แล้วเราก็เตรียมพร้อมจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกับวิวหมอกสวยๆในวันพรุ่งนี้กันครับ
Spring is moving in, the flowers bloom. I hear the birds again singing their tune. Is this the way love works in seasonal flares? If that's the way love works, then ours is rare. 'Cause I love you the same today as I did in colder weather. And you still take my breath away anytime that we're together.
โอเคก็ทริปนี้นะครับมากับมิ้นท์แล้วก็มีน้องบิงมาด้วยนะครับก็น้องบิงเป็นคนที่จองไอตัว Magic Mountain ที่นี่เลย
ที่พัก
ใช่
มันความยากมันเป็นยังไงบ้างน้องบิง
ใช่
ความยากคือที่เนี่ยเขาจะเปิดจองเหมือน มีปีหนึ่งเขาจะเปิดจองให้แค่ว่าอ่าปีละครั้งวันเดียวเท่านั้น
ปีละครั้ง เออเปิดจองปีละครั้งอืม
ตอนแปดโมงตรง
เอ่อ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบตั้งหน้าตั้งตารอแล้วตอนแปดโมงตรงปุ๊บเราก็คือใส่ชื่อวันจองแล้วกด
อืม พิมพ์ไว้เรียบร้อยเลย
enter เลยใช่พิมพ์รอต้องพูดเลยตั้งนาฬิกาปลุก
ใช่ เราต้องรู้ว่าเราจะเข้ามาวันไหน
ใช่คิดไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วพอแปดจุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บเรา
โอ้โหจองกันยากมาก
กดเลย
อ่า
อ่าเสร็จปุ๊บพอเรากดปุ๊บใช่ไหมคะก็ต้องรอเขา
ก็รอเขาตอบกลับมา
เขา confirm กลับมาแล้วเราก็ต้อง confirm เขากลับไปด้วยนะไม่งั้นอ่ะห้องเราก็จะหลุดให้คนอื่นนะคะ
แล้วคือปีหนึ่งนี่คือที่นี่เต็มตลอด
ใช่ เต็มตลอดทั้งปีเต็มทุกวัน
เต็มทุกวัน
ก็มันมีแค่หลังเดียว
ไม่มีหลุด ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าเป็นในส่วนของที่พักของตัว คาเฟ่มันจะมีแค่ที่เดียว
ใช่ค่ะเป็นบ้านพัก
ด้านล่างที่เป็นแคมป์จะไม่ใช่ของเขา
ใช่
แคมป์กับตัว
คาเฟ่
คาเฟ่มันจะแยกกันเราอ่ะก็จะลงไปตรงแคมป์ไม่ได้
อ่า
ใช
ใช่
ลง่ไปเดี๋ยวเขาโดนปรับ
เพราะตอนแรกเราดูอ่าดูไอจีมาเราอยากจะลงไปถ่ายกับชิงช้า
ไม่ได้นะ
ใช่แต่ก็ลงไม่ได
เขาไม่ให้ลง
ครับ
้ใช
ไปลงไปโดน่ปรับสองพันบาทเลยนะคะ
เออก็กลายเป็นว่าเราก็จะถ่ายในโซนของที่พักของเราเท่านั้น
ใช
อ่า
แต่ว่าคนที่อยู่ในแคมป์ก็จะขึ้นมาข้างบนไม่ได้เราก็ลงข้างล่างไม่ได้
่ ใช่รวมถึงคนที่มาเที่ยวคาเฟ่ก็จะลงไปถ่ายตรงที่พักของเราไม่ได้เลย
ใช่ ที่พัก ใช่
ค่ะ
อืมก็ดีอย่างเสียอย่างเหมือนกันอันนี้เราก็แวะกาแฟกินแล้วเดี๋ยวก็
ค่ะ
ยังแผนต่อไปเราจะไปไหนวะมิ้น
ไป
บ้านนากลางโต
กาโตง
เออ
เราจะไปน่านกันต่อนะคะ
และทริปนี้นะครับเรามากับกระเป๋าเดินทาง Wander ครับเป็นกระเป๋าเดินทางสไตล์มินิมอลเลยจุของได้เยอะเหมาะกับทุกทริปการเดินทางของผมเลยครับที่ชอบก็คือที่จับของเขาเนี่ยปรับระดับความสูงได้ตามใจชอบนะครับคือเวลาใช้งานจริงบางสถานการณ์มันจะแบบมีระดับที่ต้องใช้อยู่อะแล้วพอเขาทำมาแบบนี้คือมันตอบโจทย์มากๆเลยนะครับตรงนี้คือดีมากๆเลยครับเป็นกระเป๋าที่ทนทานครับรับน้ำหนักได้เยอะเลย
กระดือไปโอ
สนุกจังเลย
เรื่องของการเก็บของนะครับคือจุของได้เยอะเลยเขามีการแบ่งพื้นที่การจัดเก็บได้ดีครับมี compression pad ที่ช่วยจัดเก็บของให้จุได้มากยิ่งขึ้นอีกครับไซส์ประมาณนี้คือเหมาะมากเลยนะครับมิ้นคนเดียวก็ยกได้ที่สำคัญก็คือล้อเขาเนี่ยลื่นลากสบายครับเป็นล้อแบบฮินิโมโตะวิวนะครับเป็นล้อพรีเมียมสัญชาติญี่ปุ่นเลยเหมาะกับทุกสภาพการเดินทางเลยล่ะครับ
เป็นไงบ้าง
กระชับมือมากเลยค่ะ
อืม เบาใช่ไหม
ใช่ น้ำหนักเบาด้วย
เออมันดูเท่ดีนะเวลาแบบพกไปเออมันดูแบบ
อืม
เข้ากับแบบสายท่องเที่ยวอย่างพวกเราขายขายเก่งๆหน่อยขายเก่งๆหน่อยขึ้นมา ปั๊บอ๋อโอเค
จากนั้นนะครับเราก็เดินทางออกจากจังหวัดพะเยาไปยังจังหวัดน่านซึ่งก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราก็มาแวะกินกาแฟเติมพลังกันที่คาเฟ่นาเขาเราน่านครับกาแฟภาคเหนือเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วและที่นี่ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเป็นบ้านไม้น่ารักๆกับวิวภูเขาให้เราได้ดูเพลินๆด้วยนะครับโอ้โหไกลสุดสายตาเลยล่ะฮะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านนาก๋างโต้งนะครับ เป็นที่พักคืนที่สองของเราในวันนี้นะครับ โต้งก็แปลว่าทุ่งนานะครับ กางก็คือกลางนั่นเอง คือเป็นบ้านพักสไตล์แบบที่อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ
ที่บ้านนาก๋างโต้งนะคะ สไตล์การตกแต่งเขาดู modern มากเลย เป็นโครงสร้างไม้ขัดอะค่ะ แล้วก็กระจกแล้วก็มีการวาดภาพ ข้างๆกระจกดูน่ารักมากเลยค่ะ
อืม อืม มันดูไม่ไม่ไม่โบราณอ่ะเป็นแบบสมัยใหม่
อืม ใช่
บ้านนาก๋างโต้งเนี่ยจะเป็นที่พักสไตล์ทุ่งนาข้าวซึ่งมีบ้านไม้รูปทรงโมเดิร์นทั้งหมดเก้าหลังเก้าสไตล์เลยครับแต่ละหลังเนี่ยไม่มีเหมือนกันเลยนะฮะเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งเนี่ยจากฝีมือคนในท้องถิ่นทั้งนั้นเลยผมเนี่ยชอบการออกแบบมากนะมันทั้งดูโมเดิร์นแล้วก็มีความมินิมอลด้วยนะครับทำให้ที่พักแห่งนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดน่านเลยล่ะครับ
ดูพ็อป
ปังไม่ไหว
ฟังมาใส่ดิสวมดิสวม
ลองสวมนี่ลองสวม
โอ้โห
เฮ้ยดีนะดีนะ
หน้ามันเป็นฝ้าแน่นอน
เออโครงโครงมันแบบหมุนสวยด้วยด้วย
คือได้มากนะคะ
แล้วนี่อะไรฮะ
ล่มใส
แล้วที่บิงเตรียมมาจากกรุงเทพอ่ะ
อยู่ไหนเราก็ไม่รู้ตอนนี้ล่มใส
อุตส่าห์เตรียมมาจากกรุงเทพ
กด อุตส่าห์เตรียมมาหมด
โอ้โหเอ้ย
โห ย
โอ้โห ดีด้วยนะ
คือเรามาแบบไม่ต้องพกพ็อปเลย
เออ
เออ โอ้โห ห้องพักเขาสวยมากนะครับ เรื่องของการดีไซน์นี่ต้องยอมเลยจริงๆ ใช้แบบไม้วัสดุนะตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาผสมกับปูนนะฮะ และบ้านแต่ละหลังนะครับ ก็จะมีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันด้วยนะ ทำให้แบบสมมติวันนี้มาพักตรงนี้อย่างเงี้ย แล้วมาอีกคืนนึงมาพักที่อื่นก็จะมีความแบบไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งดีไซน์แล้วก็ของข้างในอะไรเงี้ย เออเจ๋งมากเลยครับ เรื่องดีไซน์นี่แบบสิบเต็มสิบเลย โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยโซนที่เป็นห้องน้ำอ่ะ เออเขาจัดวางตกแต่งสวยมากเลยนะครับ ดูแบบถ่ายรูปสวยนะฮะ แล้วก็เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นด้วยฮะ
ด้านหน้าของที่พักก็จะเป็นคาเฟ่ครับมีที่นั่งหลายโซนเลยใครไม่ได้พักที่นี่แต่มาคาเฟ่ก็ได้เหมือนกันครับ
เค้กมะพร้าวคือละมุนมาก เนื้อนี่เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วรสชาติดี
อืม
ไม่หวานมาก
อืม
ม
คือไม่ใช่แค่เป็นคาเฟ่ที่แบบเออมาถ่ายรูปสวยๆแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยคือมาเพราะว่ามันอร่อยคือของมันอร่อยแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยเป็นเรื่องรองด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเรื่องความอร่อยนี่คือเป็นเรื่องหลัก อื้อฮือตายังตุยๆอยู่เลยบรรยากาศตอนเช้านะครับข้างหลังโอ้โฮ ดีมากแล้วมีหมอกแบบหมอกมันอยู่กับตัวเรานะครับตรงนี้ยังแบบ จางๆไม่ได้หนามากอะกำลังแบบเย็นๆเลยนะครับอากาศตอนนี้อากาศดีมากนะครับที่นี่ตอนเช้าก็อากาศดีนะครับพูดถึงเรื่องการถ่ายรูปนะครับโอ้โฮวันนี้มากับน้องบิงใช่ไหมบิงเนี่ยเป็นแบบปรมาจารย์ทางด้านการถ่ายรูปและแต่งรูปนะครับนางเป็นคนที่แบบถ่ายรูปได้ค่อนข้างสวยมากนะครับจัด composition แล้วก็เรื่องของการแต่งรูปแต่งสีนะครับใส่พระอาทิตย์นะครับมีการแบบใส่แสง flare ก็มีแบบสีนะครับฟิลเตอร์อะไรต่างๆโอ้โฮแบบ taste ในการแต่งนี่คือดีมากแต่ผมจะขึ้นภาพแบบ before and after ของเขาให้ดูนะครับว่าเวลาที่เขาแต่งรูปอะไรเงี้ยแล้วมันสวยขนาดไหนอะไรเงี้ยเออวันนี้มาถือว่างานง่ายเพราะว่ามีคนแบบช่วยแต่งรูปนะครับอืมดีมากๆครับ ยุงเยอะเหรอครับ อ๋อสบายๆครับอืม
นอนสบายกว่าเมื่อวานอ่ะ
นอนสบายกว่าเมื่อวาน
แต่วันนี้แต่วันนี้บ่อเกลือไม่มีแอร์รู้ใช่ปะ
อ๋อเหรอ
ห้องธรรมชาติเลยนะ
<laughs> คืนคืนนี้นอนไม่มีแอร์
คืนนี้นอนไม่มีแอร์
แสดงว่าวันนี้เราจะนอนสบายกันสุดแล้ว
<laughs>
Didn't have to say it, but I knew you could save me too. Oh, wouldn't you? Through it all, oh, in the end, we remember how we loved the ones who got close enough to hold their hearts in our hands. When all is said and done, I wanna say that I lived a good one. Oh, in the end, we remember how we loved the ones we let get close enough to hold our hearts in their hands. When all is said and done, I wanna say that I lived a good one.
วันนี้นะครับก็เฮ้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์วิวหน่อย เฮ้ยวิวทำไมไม่โชว์โอ้ขี้เกียจละโอ้โชว์เถอะโอ้เดี๋ยวคนดูด่ากู อ่า สุดท้ายเขาก็ไม่เห็นอยู่ดีโถวันนี้นะฮะโอ้โหถ่ายโดรนแบบสวยมากเลยนะครับด้วยว่าเป็นทุ่งนานาข้าวแบบสวยๆเลยนะแล้วก็มีแสงแดดออกมาลำไรตอนเช้านะครับได้รูปแบบเยอะมากไม่ใช่แค่ทุ่งนาข้าวนะครับใครที่มาที่นี่คือถัดๆไปมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นแบบ ไงอะเป็นแบบลำธารรูปตัว S นะครับเออแล้วก็มีหินน่ะใหญ่ๆเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยเขาจัดวางไว้ให้คือไปถ่ายรูปตรงนั้นสวยมากคือไม่ค่อยมีใครไปถ่ายตรงนั้นนะแต่ผมแบบเดินสำรวจทั่วเลยไงแถวนี้นะฮะก็เลยได้แบบเออมุมหลายๆมุมเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับโหได้เจ้าตัวนี้นะครับ ดี เจ ไอ Mavic สาม นะครับโหเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมืองไทยยังไม่ค่อยมีเลยนะครับได้มาจาก Zoom Camera นะครับเพราะว่าคือแบบคุยกับ Zoom Camera บอกโห อยากได้แบบ ไปลองจังเลยเนี่ยอะไรเงี้ยเออโดรนแบบลำใหม่อะไรเงี้ยอยากรู้ว่าไฟล์ว่าดีไหมถ้าดีเดี๋ยวจะซื้อก็หลอกเขาไปแบบนั้นครับเขาก็เลยส่งมาให้โอ้โหแบบอ่ะลองก่อนครับพี่เซมลองก่อนโอ้โหใจดีมากและคือ ไม่น่าไปเอามาเลยนะครับเพราะว่า โดนป้ายยาหนักมากหลังจากดูไฟล์ต่างๆนะครับคุณภาพแบบดีมากเลยนะฮะคือมันถ่าย สี่ เค หกสิบ แค่เริ่มต้นของมันก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นรุ่นแบบรุ่นเล็กไงแล้วก็อัพขึ้นไปอีกเป็น combo หน่อยอย่างเงี้ยเท่าไหร่วะแสนสามนึงไงวะเออแล้วก็อีก step หนึ่งก็คือแสนเจ็ดเออเป็นกล้องระดับแบบ ถ่ายแบบเหมือนเอาไปถ่ายภาพยนตร์ก็คือได้เลยมีสองเลนส์ด้วยนะเลนส์ซูมกับเลนส์วายโอ้โหเจ๋งมากเลยแต่ว่าวันนี้คงไม่ได้มาเจาะลึกตัวนี้นะครับเพราะว่ามันดียังไงรู้แต่ว่ามันดีก็พอเพราะว่าเราก็คงยังไม่มีปัญญาไปซื้อมันนะฮะซูมอ่ะซูมก็ลดหน่อยซี Zoom Camera ก็ลดสักครึ่งนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออโอ้ยลูกรักของพ่อเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปแล้วก็ปิดเพจหนีเข้าไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ย และหลังจากนี้นะครับเราก็จะทานข้าวกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปที่เอ่อสปันนะครับเออเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเลยครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ทำคลิปท่องเที่ยวจังหวัดน่านมานะครับทำการแบบไปจุดสำคัญสำคัญนะวัดภูมินทร์อะไรต่างๆคือเราก็ไปมาหลายที่แล้วแหละแต่ครั้งนี้ก็เลยจะเป็นการเที่ยวที่แบบว่าลองๆลงมาหน่อยถนนหมายเลขสามนะครับแล้วก็มีถนนลอยฟ้าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะไปถ่ายภาพเก็บภาพกันมาและสุดท้ายเราก็จะไปที่ Boklua River Hills นะครับก็จะเป็นที่พักสุดท้ายในคืนนี้นะครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับผมมิ้นเดินมาใกล้ๆเราสิชอบไหมที่นี่มันเป็นยังไงบ้างข้อดีข้อเสีย
ชอบค่ะ
ชอบตรงไหนคะอืม
ที่นอน
อ๋อนอนสบาย
นอนสบายมาก
เออหมอนนุ่มเออ
อืม หลับสนิทเลยค่ะ
เตียงก็นุ่มเออเขาใช้ของดีนะที่นี่
ใช่ อืม ความสะอาด
อืม
กลิ่น เวลาเข้าไปในห้อง
กลิ่นด้วย
อย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นหอมอะ ก็เราก็บอกไม่ถูกเนาะ
เออ
เพราะบางที่เราไป อย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นอับ
อืม
แต่ที่เนี่ยไม่มีเลย
อ๋อ แล้วก็ห้องน้ำไอ้นั่นไอ้นั่นหอมดีนะ
อืม อะไรอะ สบู่
สบู่ <chuckles> สบู่อาบน้ำหอมดี
อืม การบริการของพนักงานที่นี่เขาค่อนข้างใส่ใจ
เออจริงๆมีตอนที่เรามาเนี่ยมันมีน้ำรั่วนิดนึงด้วยนะ
ใช่
เออพนักงานมากันแบบ สามสี่ คนเหมือนมี manager มาแบบเรื่องใหญ่โตมาก <laughs> เออแบบโอ้โห
ใช่มาจัดการให้เรา
service แบบเต็มที่เลยคือแป๊บเดียวแล้วเขาก็มาแก้ไขปัญหาให้เอออันนี้คือน่ารักดีนะ
อืม
แล้วเขาแบบดูแบบใส่ใจแขกที่มาพักดีเออ มาแล้วคุ้มแต่ที่นี่คือคุ้มค่า
ใช่คุ้มค่าจุดถ่ายรูปก็เยอะค่ะ
อืม ใช่
สำหรับอาหารเช้าของที่นี่คือเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ครับ แล้วเขาก็จะมีพวกโจ๊กข้าวต้มผลไม้ขนมหวานให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อิ่มเนี่ยก็ไปต่อเครื่องดื่มเย็นๆได้ที่คาเฟ่ครับ ไว้เติมพลังระหว่างเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านสปันครับ ที่จริงแล้วตอนแรกผมเองก็ไม่ค่อยชอบการเดินทางสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นคนติดบ้านมาก แต่พอได้เริ่มออกเดินทางเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกันนะครับ ได้มาเจออะไรที่ไม่เคยเห็น ได้รู้จักที่สวยๆในประเทศไทยเยอะขึ้นมากเลย ที่สำคัญที่สุดคือเราได้รู้จักตัวเองขึ้นเยอะด้วยครับ ได้มองเห็นคนรอบข้างมีความสุขกับการมาเที่ยวกับเราก็ทำให้ทริปนี้มันมีความสนุกขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ระหว่างทางไปสปัน ตรงจุดนี้คือถนนหมายเลขสามครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะจอดรถลงมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะนอกจากถนนจะโค้งเป็นเลขสามสวยงามแล้วก็ยังมีวิวภูเขาให้มองเพลินๆด้วยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยคนเยอะเลย เยอะขนาดที่ว่าเขาจะมีจุดถ่ายรูปนะครับ เป็นซุ้มมาปักหลักเลยนะครับ โอ้โห ถือเป็น Unseen in Thailand จริงๆครับตรงนี้
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่บิง
ลบสามสิบค่ะ ควันออกปาก
ยังไงบิงสวยไหม
สวยมาก
จุดชมวิวใช่ไหม
จุดชมวิว
วิวหรือว่าว่าวิง
โอ้
น่านเนี่ยถือเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์มากจริงๆเลยนะครับ ตลอดสองข้างทางเนี่ยจะเห็นต้นไม้สีเขียวชอุ่มขึ้นเต็มไปหมดเลย เดินทางก็ไกลนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่เห็นว่าบลิงค์นี่คือจะหลับเลยนะฮะ นี่เป็นเจ้าแม่แห่งการสร้างคอนเทนต์ของทีมเราเลยครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านสปัน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ ดินแดนแห่งสายน้ำขุนเขาและหมอกขาว หมู่บ้านเล็กๆที่สร้างความสุขให้แก่ผู้คนมากมายครับ
ตรงบ่อเกลือตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับสปันมากนะครับอันนี้เราก็เลยมาเดินเล่นแล้วก็อาจจะไปที่คาเฟ่ตรงสปันนิดหน่อยอะไรมาเที่ยวกันนะครับเออที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ เป็นแบบอยู่หมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยเออก็ไม่ค่อยมีอะไรจนมีอุ่นไอมานี่แหละที่จะเป็นที่พักอะไรเงี้ยเออแล้วก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาจนตอนนี้แบบเออที่พักต่างๆเนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะครับที่สปันแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับอย่างวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะคือที่พักเต็มแบบเต็มหลายที่มากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะมีข้างหลังนะ เป็นวิวทุ่งนาครั้งที่แล้วเคยมาแล้วแหละ แต่ว่าบิงยังไม่เคยมาก็เลยพามาอีกรอบหนึ่ง คนเยอะมากนะครับ แน่นอนว่ามากับเที่ยวสุดตัวนาเหลืองนะ ไม่ก็น้ำตาลมีอยู่แค่นี้นะครับ ชีวิตของผม
จากนั้นเราก็มายังที่พักคืนที่สามของเราอยู่ในอำเภอบ่อเกลือครับ เป็นที่พักที่ติดอยู่ริมถนนเลย ที่เนี่ยชื่อว่า Boklua River Hills ครับ จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเยอะๆแบบนี้เลยนะฮะ ทางน้องๆพนักงานเขาก็แนะนำจุดต่างๆในห้อง ซึ่งหลังที่เรานอนเนี่ยก็จะมีสองห้องนอน และก็มีหนึ่งห้องน้ำครับ จุดเด่นของที่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาจัดให้ครับ ทั้ง afternoon tea การสปาเท้าด้วยน้ำแร่ธรรมชาติและเกลือจากที่นี่ เรียกว่าเป็น signature ของที่พักนี้เลยครับ และก็มีมาบริการตีฟองให้ที่ห้องด้วยนะครับ อุปกรณ์นี่พร้อมมากและฟองนี่เยอะเลยครับ
โอ้โห มาขนาดนี้ นี่ก็ใส่อีโนลงไปปะเนี่ย
ที่เนี่ยเหมาะกับสายถ่ายรูปเลยนะครับ เพราะเขามีไฟประดับตกแต่งให้เป็นกิมมิคเล็กๆ ให้เราจัด prop เล่นจัดท่าสวยๆ ถ่ายรูปเล่นกันครับ ซึ่งก็ทำให้ได้ feel ธรรมชาติดีเหมือนกันครับ จากนั้นเนี่ยมื้อเย็นนะครับเราก็มาทานข้าวกับเซตอาหารที่เขาจัดไว้ให้ ก็จะเป็นอาหารสไตล์ท้องถิ่นเลยครับยำไก่เมือง หัวปลี ชุดน้ำพริกหนุ่ม แกงคั่วไก่กระบอก เรื่องอาหารนี่คือไว้ใจได้เลยนะ อร่อยมากครับ พวกเราเนี่ยคือชมกันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ
โอเค โอ้โห นี่มันเสื้อหรือผ้าห่มเนี่ย สำหรับที่พักของ Boklua River Hills ตรงนี้นะครับ คือจะไม่ได้มีแอร์เลยนะครับ จะเป็นพัดลมอย่างเดียว เพราะว่าอากาศมันก็ค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้แอร์กันเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จะชื่อว่า Boklua River Hills เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ตรงริเวอร์โดยแบบใกล้ๆนะครับ มันอาจจะต้องเดินไปอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าพรุ่งนี้เรากะว่าเราจะไปแวะที่หลงเขานะครับ ซึ่งจะเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ติดริมลำธารเลยอย่างเงี้ย เออ เผื่อจะไม่ได้ภาพตรงลำธารอะไรเงี้ยสวยๆครับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับ กดติดตามกันให้หน่อยนะครับ ผมไปดูสถิติหลังบ้านนะครับ เขาบอกว่า สามในสี่ คนที่ดูคลิปนะครับ ไม่ได้กดติดตามนะครับ โอ้โห ใจคอทำด้วยอะไร ไหนๆกำลังดูอยู่แล้วก็กดซับให้ผมนิดนึงนะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวไปนอนก่อน มินตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับ
น่าจะหกโมงครึ่งได้มั้ง
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
สิบเจ็ดองศา
หนาวมากนะครับ ตอนนี้มินก็กำลังแต่งหน้านะครับ นี่คือหน้าที่ของมิน ส่วนเราก็แต่งรูปหน้าที่ของผม เรากำลังไปทำอะไรกันบิง
เราจะไปถ่ายรูปกับหมอกกันที่ถนนค่ะ
อ่า เราจะไปถ่ายรูปกันที่ถนนนะครับ
สวยมาก
เพื่อนเห็นหมอกลงกำลังนิดๆหน่อยๆ แล้วข้างหน้าเป็นถนนพอดีก็เลยว่า อ่า ต้องมีคอนเทนต์ถนนนิดนึง แล้วเราก็เตรียม prop มาเรียบร้อย มีทั้งร่มแล้วก็ไฟ
หมวกไฟ
หมวกด้วย อ่า
บูทด้วย
บูทด้วย โอ้โห บูทก็มาบูทก็เข้า
เออ มันต้องหนาว
จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับ ที่คนมักจะขึ้นมาตอนเช้าๆ เพื่อถ่ายรูปออกไปก็จะเห็นวิวหมอกวิวภูเขาของบ่อเกลือครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะต้องถ่ายไปทางด้านซ้ายหน่อย เพราะว่าขวามันจะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ ก็จะได้ feel แบบอ๋อเพิ่งแบบตื่นมาเจอวิวนี้เลยอ่ะ เช้าๆเนี่ยเขามีกิจกรรม drip กาแฟด้วยนะครับ ให้คั่วเองบดเองกับมือเลย เอาน้ำร้อนมาราดลงไปแล้วก็จะได้กาแฟหอมๆไว้กินตอนเช้าครับ มื้อเย็นว่าอร่อยแล้ว มื้อเช้าก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ โดยเฉพาะขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะต้องโดนเลยฮะ เรื่องของอาหารนี่คือเขาทำได้ดีมากๆครับ ต้องลาอำเภอบ่อเกลือไปแล้วครับ และระหว่างทางขากลับนะครับ เราก็จะผ่านคาเฟ่ที่ชื่อว่าหลงเขาคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ๆเลย พวกขนมน้ำเค้กต่างๆเขาเพียบครับ ทำเลเขาเนี่ยคือ the best มากๆเลยนะครับ เพราะติดกับลำธารธรรมชาติเลย ทำให้ที่นี่มีมุมถ่ายรูปกับธรรมชาติเยอะมากเลยครับ โขดหินลำธารต้นไม้อะไรเงี้ยครับ แถมยังมีโซนแคมป์ให้นั่งเล่นด้วยนะครับ ธรรมชาติสุดๆไปเลยละครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมมาแวะซื้อเกลือที่อำเภอบ่อเกลือกันด้วยนะครับ
เป็นทะเลเก่า
เป็นทะเลเก่า
เมื่อหลายล้านปีเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทะเลมาก่อน
อ๋อ
ข้างบนเลยนะสูงสุดเลยนะ
ครับ
มีเปลือกหอยทะเล
โอ้โห ข้างบนยังมีเปลือกหอยทะเลแสดงว่าข้างล่างก็ต้องแบบ
ครับเขาสันนิษฐานว่าเมื่อหลายล้านปี น่าจะเป็นอำเภอบ่อเกลือน่าจะเป็นทะเลมาก่อน
อ๋อ
มันเกิดการพลิกโลกมันตาลปัตรอะจากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่างขึ้นข้างบน จะได้เกลือ
อ๋อคือเอาน้ำในบ่อมาต้มแค่เนี้ยก็คือ
ใช่ แค่เป็นได้เกลือละ
ออกมาเป็นเกลือเลย
ครับตักใส่ตะกร้าตรงนั้น แล้วก็ยกไปเก็บตรงนั้น คือเสร็จละ
ที่อำเภอบ่อเกลือแห่งนี้นะครับ มีการตกตะกอนของน้ำทะเลในยุคเพอร์เนียสประมาณ สองร้อย ล้านปีเลยนะครับ มีชั้นเกลือหินใต้ดินหรือโดมเกลือหินอยู่ในบริเวณนี้เยอะเลย หลายร้อยปีก่อนเนี่ยมนุษย์เราให้ค่ากับเกลือพอๆกับตอนนี้ที่ให้ค่ากับทองเลยนะครับ อำเภอบ่อเกลือแห่งนี้ก็เลยเป็นดินแดนที่มีตำนานมาอย่างยาวนาน และก็มีทรัพยากรที่มีคุณค่ามากๆครับ เมืองไทยเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่เรามีทรัพยากรที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแบบนี้ครับ
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กลับมาที่พะเยานะครับจากจังหวัดน่านนะครับคือเอ่อเพื่อนลุงนิดกับลุงใหญ่เขาเป็นคนพะเยานะครับก็เลยจะกลับมาที่บ้านของเขานะครับเมื่อกี้ขับรถมานะครับทางโล่งๆนะครับโหลุงแกซัดร้อยแปดนะฮะโหข้างๆร้อยสิบแซงไปเฉยเลยนะฮะ สำหรับจังหวัดพะเยานะครับผมเป็นจังหวัดที่มีแต่เณรนะฮะเพราะพะเยา และก็เป็นจังหวัดที่เสี่ยงกับโควิดนะครับเพราะข้างๆเป็นจังหวัดแพร่มุกห้าบาทสิบบาทก็ต้องเอาซะหน่อยเดี๋ยวกลัวจะเหงา
กลับมาพะเยาก็ต้องมาหาที่เที่ยวซะหน่อยครับ และที่นี่คือน้ำตกธารสวรรค์เป็นน้ำตกที่สวยมาก มีหลายจุดเลยนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติด้วย ที่นี่เลยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ และผมก็เดินทางไปบ้านของลุงนิดและก็ลุงใหญ่ซึ่งอยู่ในตัวเมืองพะเยาครับแม้จะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกแต่ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากครับจากนั้นเราก็เดินทางไปสถานที่สุดท้ายของทริปนี้นั่นก็คือกวานพะเยาครับที่นี่เป็นเหมือนแหล่งพบปะและแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับคนพะเยาเลยนะกวานพะเยาถือเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศมีพื้นที่กว่าหมื่นไร่เลยนะครับมีไว้เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำการประมงและก็อุปโภคและก็อย่าลืมไปไหว้พ่อขุนงำเมืองกษัตริย์แห่งเมืองพะเยาด้วยนะครับ ที่ตรงนี้ยังมีถนนคนเดินมีตลาดนัดของกินอร่อยๆราคาถูกเพียบเลยค่าครองชีพคือถูกจริงๆครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านใจดีอย่างลุงนิดและลุงใหญ่ที่เป็น navigator ในครั้งนี้ทั้งไปแล้วก็กลับสนามบินเลยครับขอบคุณน้องบลิงด้วยที่ช่วยจองที่พักยากๆในทริปนี้นะครับทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นได้และก็จบอย่างสวยงามไว้มีโอกาสค่อยไปเที่ยวกันใหม่นะครับ จบแล้วสำหรับทริปการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาและจังหวัดน่านนะครับเมืองแห่งสายหมอกสีขาวสมกับคำล่ำลือเลยจริงๆเป็นทริปที่ผมประทับใจมากๆเลยครับยิ่งไปช่วงปลายปีต้นปีอากาศดีมากๆเลยนะครับขอบคุณทาง Zoom Camera ด้วยนะครับที่ support อุปกรณ์เที่ยวในทริปนี้แล้วขอบคุณกระเป๋าเดินทางแวนเดอร์นะครับที่ไม่งอแงระหว่างทางเลยครับ ความสวยงามของภูลังกาจะเป็นอะไรที่ตาตึงผมไปตลอดชีวิตเลยครับความรู้สึกเวลาดูในรูปกับความรู้สึกตอนที่ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันต่างกันมากเลยครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งนะครับที่เนี่ยเขามีที่พักดีๆสวยๆเปิดใหม่ๆอีกเพียบเลยรอให้เราลองไปสัมผัสด้วยตาตัวเองครับทริปนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเมืองไทยยังมีที่เที่ยวสวยๆอีกเพียบเลยที่รอให้เราไปค้นพบและมันก็คงไม่สายเกินไปที่เราจะเริ่มออกเดินทางไปค้นหาอะไรใหม่ๆครับขอเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆนะครับให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆคนครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ